ถ้าทำให้ผู้ชายแค้น
มีโอกาสเจอเหมือนกัน
ถ้าทำให้พ่อของลูกแค้น
อืม
บางทีสิ่งที่ตามมามันก็พอๆกัน
อ๋อเหรอคะ
ใช่
กำลังพูดถึง
ไฮโซแชมป์
ไฮโซแชมป์หรือจิรัตน์เพชรนันทวงศ์ค่ะไฮโซแชมป์นั่นเอง
พอจะทราบใช่ไหมครับว่าไฮโซแชมป์แต่งงานแล้วมีลูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคน
แล้วก็เลิก
ต่อมาหย่ากับเมีย
ค่ะ
เมียเอาลูกไปเลี้ยง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้ความเป็นพ่อของลูก
ทนไม่ได้และไม่ทน
ความเป็นไฮโซแชมป์ไม่ทนก็คือ
ก็คือ
เอ่อเอ่อ
เมีย
เมียเก่า
ค่ะ
ไปคบหากับไข่เจียว
ค่ะ แล้วไข่เจียวยังไงอ่ะอืม
ในเมื่อในเมื่อแม่เอาลูกไปเลี้ยงไปดูด้วย ก็เท่ากับว่าไข่เจียว ลูกของไฮโซแชมป์ก็ต้องไปอยู่กับสังคมของไข่เจียว
แล้วสังคมไข่เจียวเป็นไง
คำถามคือไข่เจียวคือใคร
เออ
ไข่เจียวเนี่ยก็คือแก๊งเดียวกันกับพีท
พีทคือใคร
ถามว่าพีทคือใครทั้งไข่เจียวทั้งพีทเป็นลูกน้องสายตรงของเอ็ดดี้
อ้าว
ถามต่อเอ็ดดี้คือใคร
มาละ เอ็ดดี้เริ่มคุ้นละเข้าเขาละ
เอ็ดดี้
เริ่มเข้าสู่วงการละ
เจ้าพ่อเว็บพนันออนไลน์
ใช่ค่ะ
เอ็ดดี้หนีคดีเว็บพนันเอ็ดดี้หนีหมายจับ
อยู่ลอนดอน อืม
ฟอกเงินยาเสพติด
ค่ะ
หนีออกนอกประเทศพร้อมๆกับเมียน้อย
ค่ะ
ที่ที่ชื่อเก๋ใช่ไหม
ค่ะประมาณนั้นค่ะอืม
เอาเอาไม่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 เอาช่างมันช่างไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อดีกว่าโอเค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 
อืม อ่าแต่หนีไปแล้วละกันตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่พูดง่ายๆเอ็ดดี้อ่ะ
โอเค โอเค ก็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 เอ็ดดี้กับเมียน้อยก็วิ่งอยู่สองที่แหละก็คือถ้าไม่ลอนดอนก็แถวแถว
อืม กัมพูชา
กัมพูชาปอยเป็ดพนมเปญแถวแถวนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวพีทกับ ไข่เจียวเนี่ยก็ก็ก็อยู่ในก๊วนอยู่ในเครือข่ายของเอ็ดดี้
ค่ะ
สิ่งที่ความเป็นพ่อนะสิ่งที่ทำให้ทำให้ไฮโซแชมป์เนี่ยไม่ทนก็คือว่าลูกของตัวเองต้องตกอยู่ใน
วังวน
วังวนตกอยู่ในแวดล้อมของสังคมเว็บพนันซึ่งเป็นสังคมเทาๆสังคมไม่ดี
เว็บพนัน ใช่ไฮโซแชมป์บอกรับไม่ได้ไงอืม
ผมเข้าใจว่าไฮโซแชมป์ก็คงทวงลูกทวงลูกคืนหลายครั้งแต่ว่าไม่คืนใช่ไหมเมื่อไม่คืนไฮโซแชมป์ด้วยความแค้นแฉซะเลย
ค่ะ แฉ เออ
ว่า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 ไข่เจียวกับพีทเนี่ยเป็นใครทำอะไรอยู่
เออแล้วเอาลูกตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอดีตภรรยาตัวเอง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไฮโซแชมป์ก็ออกมาแฉเว็บพนันในเครือข่ายที่ใช้ชื่อว่าฟีฟ่าห้าห้าห้า
ใช่ค่ะไม่ใช่มีมาเก๊าแปดแปดแปดนะนี่ฟีฟ่าห้าห้าห้า
ชี้เป้าให้พี่ๆตำรวจมาตั้งนานแล้วล่ะพี่ๆตำรวจไม่ขยับสักที
ใช่ค่ะนิ่งอ่ะไฮโซแชมป์
พี่ๆตำรวจก็ไม่ขยับสักที
ค่ะ
ล่าสุดเพื่อลดกระแสเพื่อลดการเป็นเป้าสายตา ฟีฟ่าห้าห้าห้าไปเปิดเว็บย่อย
ค่ะ
ไปเปิดเว็บย่อยไปเปิดเว็บย่อยที่ชื่อบาซ่าล็อต
บาซารอต อ่าบาซารอตอืม
ยากันนั้นเลย ไฮโซแชมป์ก็เข้าไปล่อซื้อบาซ่าล็อต
ใช่ค่ะ มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าไปล่อซื้อและยังเปิดทำการต้องการบอกตำรวจว่าเขายังเปิดทำการอยู่จ้า ตำรวจไม่รู้หรือจ๊ะ
ไฮโซแชมป์เมื่อล่อซื้อ เมื่อล่อให้
แคปมา
เครือข่ายของบาซ่าล็อต เอ่อเอ่อพลาดนะ เริ่มติดต่อ contact กลับเข้ามาที่ไฮโซแชมป์นะ
อืม
จากนั้นไฮโซแชมป์ก็แคปหน้าจอเลย
ใช่ค่ะ ที่มีการ contact ติดต่อกันทางไลน์เนี่ยเขาสื่อสารกันทางไลน์อืม
แคปหน้าจอเลย แล้วก็มาโพสต์ประจานในโซเชียลมีเดียเอ๊ะประจานใครผมว่าประจานพี่ๆตำรวจนะ
ค่ะ อืม ก็พี่ๆตำรวจไม่รู้ไม่เห็นเหรอคะ
รายการนี้ต้องบอกว่าไฮโซแชมป์แหกตำรวจ
ฟีฟ่าก็ดี อืม
พี่ๆตำรวจผู้ใหญ่ในแวดวงตำรวจกระแทกกระแทกมาที่หมาแก่ก็หลายครั้งเรื่องดีๆของตำรวจพูดบ้างได้ไหม
เขาไม่รู้เหรอ อืม
ผมก็บอกไปว่าได้ครับท่าน
แต่จัดการเรื่องไม่ดีก่อน
แต่ลูกน้องของท่านแต่ละวันมีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นจะให้ผมทำไงอ่ะ
เออ อ่ะ ฝากแล้วการรอดูตำรวจจะจัดการไหม ฟีฟ่าห้าห้า หรือบาซ่ารอตเนี่ย อืม
เออ